รีสอร์ทยามเช้านะคะ รีสอร์ทป้าตุ๊นะคะ หาดสามร้อยยอดค่ะ บ้านหลังใหญ่มากเลยนะคะทุกคน ก็หลังละแปดร้อยเองนะคะ น้องหมาเข้าได้ด้วยนะคะทุกคน เช้าเช้าเราก็จะพาทุกคนมาเดินรอบๆรีสอร์ทนะคะทุกคน บรรยากาศเงียบดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่ามีเราแค่หลังเดียวนะคะที่มาพักคืนนี้ค่ะ ต้นไม้ก็ร่มรื่นนะคะ เนี่ยเราเจอดอกกล้วยไม้สีม่วงค่ะทุกคน มาชมดอกกล้วยไม้กันนะคะ พวงใหญ่มากเลย บรรยากาศดีมากค่ะ เงียบพักผ่อนนอนหลับสบาย เดี๋ยวเรากำลังจะออกเดินทางไป ชายหาดนะคะ เช้านี้ก็เลยเอาดอกไม้มาฝากนะคะทุกคน สวยมากเลย เดี๋ยวมีอีกพวงหนึ่งนะคะ เดี๋ยวไปถ่ายข้างบนให้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูพวงนี้นะคะ พวงนี้ก็สวยนะคะทุกคน สวยมากอะ่ะ กล้วยไม้สีสวยงามนะคะ กำลัง บาน นี่จะมีกลีบ สีขาวข้างนอกแล้วก็สีม่วงอมชมพูข้างในนะคะ เกสร มองไม่เห็นเกสรเลย สวยมาก นี่ก็มีอีกพวงหนึ่งนะคะ โอ้ สวยเนาะ ไม่รู้ว่าเรียกว่าพันธุ์อะไรนะคะ รู้แต่ว่าเป็นกล้วยไม้สีม่วง สวยมาก ไม่มีกลิ่นนะคะทุกคน ไม่มีกลิ่นนะ ต้องเป็นเอื้องอะไรสักอย่างอะนะ สวยค่ะสวย นี่เขาก็อยู่ในกระถางเนาะ กระถางแบบนี้นะคะ ห้อยไว้กับต้นมะม่วงนะคะทุกคน สวยงามค่ะ โอเคฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ ถ้าชอบคลิป ของแพรรี่นะคะ ฝากกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป แพรรี่ก็จะพาไปเที่ยวชมธรรมชาติเที่ยวทะเล ทานอาหาร นั่งพักผ่อนเบาๆกับน้องหมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าชอบก็กดติดตามไว้เลยนะคะ โอเคสำหรับ คลิปนี้ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย